แจ้งข่าวดีและข่าวด่วนนะคะ ผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมรับเงินอีกแล้วค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้มีเงินเข้าถึงสองรายการนะคะ ในส่วนของการโอนจะเริ่มโอนในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยววันนี้ผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินถึงสองเด้งค่ะ เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ที่สำคัญกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้ววันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปเปิดปฏิทินเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยผู้พิการด้วยค่ะสำหรับการจ่ายเงินในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเปิดปฏิทินการจ่ายเงินนะคะ ในส่วนของเบี้ยสูงอายุแล้วก็เบี้ยความพิการสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับเงินกันคนละเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของเบี้ยผู้สูงอายุมีกำหนดการจ่ายเงินในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะจ่ายแบบขั้นบันไดก็คือ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีได้รับ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีได้รับ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีได้รับ แปดร้อย บาท และ เก้าสิบ ปีจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีของผู้สูงอายุเลยนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ และในส่วนของผู้พิการก็ยังคงได้รับเบี้ยผู้พิการอีก และก็ผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะรับเงินในเดือนสิงหาคมถึงสองรายการนะคะสำหรับเบี้ยความพิการนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท จากเดิมจะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท แต่ตอนนี้เขาจ่ายให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อราย กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะและในส่วนของผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แต่เป็นผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มอีก สองร้อย บาทในเดือนสิงหาคม ซึ่งจะได้รับในส่วนของวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจำนวน แปดร้อย บาทนะคะ และไปรับอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีก สองร้อย บาท รวมแล้วจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ และสำหรับกลุ่มผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แต่ว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ยังคงจะได้รับเบี้ยเหมือนเดิมก็คือ แปดร้อย บาทต่อเดือนตามเดิมนะคะ นี่คืออัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลาง เปิดปฏิทินและก็แผนการจ่ายเงินผู้พิการผู้สูงอายุ สำหรับคลิปนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ